แต่มันมีรถนี่ไงรถเช่า
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เที่ยวกรุงเทพผมลองเช่ามาขี่อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นักแข่งที่ได้
อ๋อ
แปดพันตกวันละพัน
ติดหนึ่งในสิบ
อ๋อ
กว่า
top สิบ ของ
อ๋อ
มันก็มันก็คุ้มของมันอ่ะ
งาน
ชาร์จแต่ต้องชาร์จแบตวิ่งมา
เกษตรของเราสัมภาษณ์เลยพี่ตั้ม
ขอนแก่น ชาร์จแบต
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
สองที
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขี่ยังไงให้ได้
คือต้องจอดกินข้าวอ่ะ
อันดับครับ
อ๋อ
ยังไงก็ต้องจอดกินข้าวบังคับกินข้าวไปในตัว
มันได้กี่โล
เอ่อเต็มถังได้สามร้อยเกือบสามร้อยแต่มันก็เติมมาสองร้อยกว่ามันก็เต็มแล้ว
<laughs> no เอ่อ ตอนนี้ถ้าเป็นเอ่อคดีแตงโมคือ
อืม
ไม่อยากออกสื่อครับสัมภาษณ์
ไม่ได้เกี่ยวกับแต่หมูอันนี้ถามซื่อๆตอนนั้นคิดยังไงแบบความรู้สึกยังไง
แต่รถมันแข็งนะ
มัน แข็ง
เคาะนี่เหมือน
คิดว่าไม่ได้ครับ
รถ เบนซ์บีเอ็มเลยไม่ได้ไม่ได้เสียงป๊อกป๊อกเหมือนโตโยต้านะ
คิดว่าแต่เขาเขาขี่ตามสไตล์ของเขาเล่นปะ
เหรอ
เสียงตึ๊บตึ๊บ
body มันนะนะ
ใช่ผมไปเคาะเล่น
ฮะ
เห็นเขารีวิวว่ายางมันแข็ง
อหย่างนะ อหย่างคือบ่คือบ่คือ
ยางใช่ไหม
อ่าใช่กระด้าง
บอสตอนนั้นตอนขี่เนี่ยคือเขาขี่ตาม
ยางติดรถมา
ใช่ใช่
สไตล์ของเขาเองเลยปะ
เขา
มันยี่ห้อจีนมันก็จะ
เขาว่าเขาออกแบบมาเพราะว่ารถไฟฟ้
หรือว่าหรือว่าแบบบิดอย่างเดียวจะเอา
จะบอกนั่งไหน
า
รางวัล
torque มันเยอะ
อย่างเดียวครับ
จะบอกนั่งไหน
ถ้ายางนิ่มนี่
อืมล้มอย่างเทื่อ
นั่งขับ
แป๊บเดียวหมด
ใช่ใช่
ไปสองรอบครับ
อ่า
ล้มไปสองรอบยังได้ถ้วยอ่ะ
แล้วรอบมาเร็วนะ
โอ้โห
จำนี่อะไรติดจำ
มันไม่ต้องรอรอบ กด
น่ะ
อ๋อก็คือแบบไป
แล้วมันก็ปั่นเลยไม่ได้เหมือน
ไปเลย
จำเลย
เครื่องยนต์ที่ต้องตีรอบขึ้น
มาเลย
เขาเคยขับเส้นทางนี้
นี่กระชับปุ๊บก็สองพันรอบเลย
กดแล้วมา
มาก่อนปะ
ใช้เวลาจาก
มา
เลย
ชั่วโมงครับเนี่ย
เลยไฟมันดันอยู่ที่สองพันรอบเหมือนมอเตอร์เลย
อืม
ฮอตสี่ชั่วโมงสิ
อืม
ฮอตสี่ชั่วโมงวะ ใช้เวลา
สี่ชั่วโมงสี่สิบ
เรา
มันว่าเลยใช้ยางได้แข็ง
สี่ชั่วโมงสี่สิบ
ฮู้ว่าไม่
ครับ
สี่ชั่วโมง
คือเป็น
มาหาโมง
เขาภูมิใจเลยคนในชมรมภูมิใจเลย
เออผมโทรหาไปตีห้าโมง ห้าโมงคือ
ใน ในที่สุด
ไฟฟ้า
ห้าโมงครึ่ง
ชุมแพก็ได้ถ้วย
แม่น
โทรหาตีห้าโมงครึ่ง
สักที
สี่โมงครึ่ง
เพราะว่าชุมแพเขาเขายันมาหลายแล้วว่าแบบเก่งแต่ปาก
มีเหรียญทองการันตี
มึงก็ได้ไอ้ใหม่มึงอย่าพูดเลยแฮมึง
<laughs>
เหรียญทองชุมแพครับจะได้สี่คนครับมีผมมีเปียกมีไอ้ใหม่แล้วก็มีเอ่อ มีเอ่อไอ้ผู้หมวดเพลิน
อืม
อ่า
เหรียญอะไรไม่ใช่เหรียญทอง อะไรวะ
<laughs>
เหรียญเงิน
มาต่ำ
เหรียญเงินเหรียญเงิน
ต่ำ
เงินวะ
ทุกคนได้คุย
อืม
สองหมื่นกระโจให้ทันมือหนึ่ง
บ่ได้
ถ้ากลับมาปุ๊บพี่ตีชื่อเลยนะครับ
ซื้อเลย
อ้าว
ได้กำไรเลยแท้ๆสองหมื่นเลย
แม่นขายทองสองหมื่นเลย
ไหนไหนไหนคนไหนได้เหรียญทอง
ต้องแต่ง
เฮียหนุ่มนี่เหรอ
อะไร
เฮียหนุ่มได้เหรียญทองใช่ไหมเอาเอานักแข่งเหรียญทองเป็นไงครับ
ตัวนี้พี่ตีสามหมื่นเอ็ดครับ
นะสามหมื่นสองอ่ะ
สามหมื่นสอง
เดี๋ย ว
พันหนึ่งบุญอ่ะ
เดี๋ยวขอทำพานนักแข่งเหรียญทองอยู่
เนี่ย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 
ฮะ เดี๋ยว
นักแข่งเหรียญทองเป็นยังไงครับ
พี่จีวี อัน อดขึ้นมาได้ป่ะผมผมซี่ไปอ่าไทยท้องเรามีขายได้อะไรอยู่วันสองพันได้เลย ฮะอะไรนะ
นักแข่งได้เหรียญทองเป็นยังไงครับ
ผมบอกเลยว่าการแข่งขันนั้นน่ะ อย่าใช้คำว่าโชคช่วยครับ ใช้คำว่าเพื่อนช่วยครับ
<laughs>
จบข่าวครับ
เป็นใจรับทางลัด
อ้าวสรุปความลับเปิดเผย
ผมไม่เคยรัดนะครับ
เอาเล่าให้ฟังนะครับตอนนั้นเป็นยังไงครับคือยังได้เหรียญทองได้
เอ่ อ
ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
ไม่ถึง ปีสองพันห้าร้อย หกสิบ
อ่างานแข่งโลก
ครับผมขี่เอ่อจะเป็นการเขาเรียกว่างานบัด
ชื่อ
buddy game buddy game
แบดดี้ เกม
buddy game คือออกคู่ครับ
อ๋อเป็นคู่ตอนนั้นใครคือคู่ครับใครคือคู่อาจารย์ผม
ใช่ ผมคู่กับช่างศักดิ์ช่างศักดิ์
ช่างศักดิ์อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ ช่างศักดิ์ครับ
ผมรู้จัก
ผม ผมขี่กับช่างศักดิ์ผมคุยกันว่าอ่าเราจะขี่เหมือนเราขี่อยู่แถวบ้านเรา
อ่า
ชิวๆสบายๆแต่ว่าคนที่ขี่กับเราเน่ะเขาตั้งใจเกินไป
อ่า
เขาล้มเขาหลงเขาติดแต่ผมช่างศักดิ์คือตกลงว่าเราขี่ไปเรื่อยๆเราขี่บ้านเราไปสบายๆเลย
อืม อ่า
เราขี่เรื่อยๆเราก็ขี่เรื่อยๆครับแต่คนอื่นเขาแค่เขาขี่แรงจริงครับ
ผมไม่สบายผมเป็นหวัด
เออ
แต่เขาล้ม เขาหลงเขาติด
เออ
อยากให้อย่าง
ใช่งั้น
แต่ผมขี่เรื่อยๆ
งานนี้เส้นทางไหนครับ
เส้นทางเอ่อ เส้นทางเมืองเลยครับเมืองเลยเมืองเลย
โอ้
เมืองเลยป่ากล้วย
สุดท้าย
สุดท้ายผมได้เหรียญทองครับ
โอ้โหเหรียญทอง
เหรียญเหรียญทองผมนี่คือ อันดับหนึ่งถึงสิบนะครับเหรียญทองนะครับ
โอ้โห
อ่าผมได้อันดับที่แปด
สุดยอด
ที่แปด คือทีมผมได้ที่แปด
สมกับเป็น สมกับเป็นอาจารย์ผมจริง
แล้วชุมแพอีกคันหนึ่งนะครับ พี่เปียก ได้อันดับที่เก้า
ๆโอ้โห แต่บัดดี้
เฮียหนุ่มได้ที่สิบ
บัดดี้เป็นผู้หมวดเพลินผู้หมวดเพลินผู้หมวดเพลินครับชุมแพจะได้แค่สองสองทีมครับ
อ๋อ
มีผมมี
สุดยอด
ช่างศักดิ์แล้วก็พี่เปียกแล้วก็ผู้หมวดเพลินเขาเป็นอีกทีมหนึ่งครับ
เป็นตำนานเอนดูโรปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสิบครับใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ตอนนั้นตอนนั้นคือเราเราขี่ด้วย ด้วยจิตศรัทธา เรามีจิตศรัทธานะครับเรา